แล้วมันวิศวราชสร้างยากไหมบ้านของคุณ หรือนั่นก็คือแบบ
จริงๆที่อยู่ตรงนั้นเป็นแบบเลยแต่ว่า เนาะอันนั้นก็เป็นเบื้องต้นเวลาที่เราทำแบบขึ้นมาแต่ระหว่างที่สร้างเราก็เห็นอะไรที่อาจจะอยากเปลี่ยนตรงนี้ตรงนั้นนิดๆหน่อยๆทาง
ครับ
Plus Builder ใช่ครับก็
ซึ่งเขาใจดีเขาโอเค แล้วคุณทำบุญด้วยอะไรครับ ถึงได้โชคดีแล้วมาเจอ Plus Builder
จริงจริงๆนี่ผมผมเห็นด้วยกับพี่วิลลี่นะครับเพราะว่ารู้สึกโชคดีในระดับหนึ่งเพราะเนาะเราสร้างบ้านเราอาจจะสร้างได้ครั้งเดียวในชีวิตถ้าโชคดีอาจจะสองครั้งในชีวิตเนาะ
เออ ใช่ อ่า
บ้านในสเกลนี้ในอะไรประมาณนี้มันก็ค่อนข้างที่จะใช้ resources ค่อนข้างที่จะเยอะ
เยอะนะ
แล้วก็ผมก็ทำการบ้านครับคุยกับผู้รับเหมาหลายๆท่านแต่ว่าจริงๆแล้วคุยกับพี่กฤษนี้ผมรู้สึกสบายใจที่สุด
ใช่
เพราะว่าอะไรที่ทำได้ก็คือทำได้อะไรที่ทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้
มันเหมือนเขาเป็นเจ้าของบริษัทแล้วเขาไม่รับแขกอะนะแล้วแม่งแบบไม่อันนี้ไม่ได้ฮะอันนี้ไม่ได้
<laughs> คือ
อันนี้ได้ครับ อันนี้ได้ อันนี้ธรรมดา
อ่าคือคุยกันตรงไปตรงมาแล้วก็เหมือนบ้านที่พี่กฤษเคยสร้างที่ราชบุรีมันก็ค่อนข้างที่จะตรงกับ
อ่า
vision ที่ผมอยากได้
อ่า
ก็เลยเรามาดัดแปลงให้มันเข้ากับพื้นที่ที่เรามีแล้วก็ค่อนข้างยอมรับในไอเดียที่เราเรามีที่อยากให้เห็นในบ้านแล้วก็เอาไปปรับปรุงมาให้เราเห็นที่ว่าแบบมันลงตัวครับ
ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยคือ turnkey เลยใช่ไหม
ครับ
ของของนวินมาถึงปุ๊บบอกอันนี้ผมมีแบบบ้าน ผมมีที่อยู่
ครับ
ผมอยากได้บ้านประมาณอย่างนี้
ใช่ใช่
แล้วก็ให้เขาออกแบบ
ถูกต้องเลยครับก็คือวันแรก meeting แรกที่เจอกันพี่กฤษก็จะมาถามฟังก์ชันของบ้านว่าอยากได้ห้องกี่อันอยากมีที่นั่งเล่นอะไรยังไงหลังนั้นก็ทำ
อ่า
proposal มาเริ่มตั้งแต่จะวางบ้านทิศทางไหนอะไรดูลมดูแสงอาทิตย์ดูอะไรทุกอย่างครบหมดเลย
ใช่
ครบถ้วน
ครับใช่
แล้วก็
หลังนั้นเราก็
เรื่องใบอนุญาตเขาก็ไปจัดการ
จัดการให้หมดเลยครับไม่มีปัญหาไม่ได้ต้องทำถูกต้อง
เราไม่มีอะไรเราควักจ่ายควักจ่ายอย่างเดียว
ถูกต้องครับ
แต่ว่ามันก็อยู่ในมาตรฐานถูกไหม
ถูกต้องครับถูกต้องก็คือทุกอย่างก็คือตรงค่อนข้างที่จะตรงกับไทม์ไลน์ที่เราสร้างไว้จริงๆแล้วช่วงเริ่มต้นนี้มันเร็วกว่าไทม์ไลน์ที่เราวางไว้ด้วยซ้ำเพราะว่าผมก็เป็นห่วงอยู่เรื่องเดียวจริงๆทำงานกับ Plus Builder นี้ เรื่องก่อสร้างผมไม่ค่อยห่วงแต่จะไปห่วงเรื่องเวลาเพราะสิ้นปีแต่งงาน
โอ้
ก็ทุกครั้งที่เจอพี่กิตก่อนที่จะสวัสดีพี่กิตทันไหมครับทันไหมครับ
มันเป็นคำถาม แทนที่จะถามว่าสวัสดีเป็นยังไงบ้างวันนี้มาทันไหมครับ โอ้โอเค ถ้าอย่างนั้นคุยกันต่อได้
โอเคสบายใจคุยกันต่อได้ใช่ครับ
ซึ่งจริง ๆ แล้วมันก็อยู่ในสเกจ u ไหม
อยู่ครับอยู่ในไทม์ไลน์อยู่ไม่มีปัญไม่ได้ไม่ได้ช้ากว่าก็คือเร็วกว่าด้วยซ้ำครับจริงๆ